สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวนะคะทำเมนูปลาทอดราดพริกนะคะ เราก็จะใช้ปลานิลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมอุปกรณ์นะคะ กระเทียมเราจะใช้เป็นกระเทียมสับนะคะ สับละเอียด แล้วก็จะใช้พริกชี้ฟ้า รากผักชีนะคะ อันนี้ตำหยาบนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่กินเผ็ดนะคะ ก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็นำปลานิลนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ ก็เอาเกลือโรยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ล้างถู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 ไปเรื่อยๆนะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ล้างไปเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างเยอะๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ปลามันมีกลิ่นคาวนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างเอาไปตามซอกตามมุม ตามซอกตามมุม เป็นโรคจิตนิดนึงนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำนะคะ ถ้ามีกระดาษทิชชู่ก็นำกระดาษทิชชู่มาซับให้แห้งนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราเอาไปทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาตั้งกระทะเลยจ้ะ กระทะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ รอน้ำมันเดือดนะคะ พอเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ ตั้งกระทะไว้ไฟที่ไฟกลางๆนะคะ เทคนิคดีๆก็คือใช้น้ำมันเนี่ยค่ะ ราดไปบริเวณขอบๆกระทะนะคะ แล้วก็นำส่วนตัวปลาลงทอดเลยจ้า เวลาเราเอาปลาลงทอดนะคะ ห้ามกลับด้านบ่อยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดอดูว่าเขาเริ่มสุกหรือยังนะคะ กะปริมาณกะเวลาเอานิดนึงนะคะ อันนี้เราก็ ทอดได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทอดไปได้สักพักหนึ่งแล้วใช้ไฟกลางนะคะ ที่สำคัญใช้ไฟกลาง อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวปลาจะสุก ปลาจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็กลับด้านนะคะ กลับด้านปลานะคะ ก็จะได้สีสันที่เกือบ <laughs> เกือบไหม้ไม่ไหม้นะคะ อันนี้กรอบกำลังดีเลยนะคะ ใครชอบกรอบมากก็ใช้ ก็ทอดไปนานๆนะคะ แต่ว่าก็ระวังเรื่องไฟนิดนึงนะคะ นี่จ้า ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ รอให้มันสุกอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเรา ค่อยตักขึ้นนะคะ รอให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่จ้ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ที่สำคัญใช้ไฟกลาง อย่ากลับไปกลับมา รอให้ปลาด้านใดด้านหนึ่งสุกซะก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราอยากได้ให้มันกรอบอีกด้านหนึ่งก็ทอดอีกทีนึงนะคะ กลับไปอีกหน่อยนึงนะคะ นี่จ้ะ ลืมบอกไปนะคะ ปลาที่เอาลงไปทอดอย่าลืม เอาเกลือโรยก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ไม่ให้ปลาหนังปลาติดกระทะนะคะ นี่จะเทคนิคดีๆนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายใช้แค่เกลืออย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ปลาที่สุกแล้วก็สวยงามมากๆเลยใช้กระชอนนะคะ ตักขึ้นมาเลยจ้ะแล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมนะคะ น้ำพริกนะคะน้ำพริกที่จะเอาไปราดในตัวปลานะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นกระทะเดิมเลยค่ะกระทะที่เราทอดปลาเมื่อสักครู่แล้วก็เทน้ำมันออกนะคะเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะคะ เติมน้ำมันใหม่เข้าไปแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมที่เราสับนะคะสับหยาบนะคะที่สำคัญสับหยาบนะ อ่าเนี่ยนะคะขอโทษ ไฟเราทำเวลาช่วงเวลาเย็นช่วงเย็นนะคะไฟก็เลยอาจจะมืดนิดนึงนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยได้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับมือใหม่ <laughs> เนี่ยค่ะเป็นกระเทียมเจียวนะคะกระเทียมเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะเจียวกระเทียมให้เขาเหลือง เหลืองสุกก่อนนะคะเพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมของกระเทียมนะคะแล้วก็เพื่อดับคาวนะคะนี่ค่ะกระเทียมเจียวไปเรื่อยๆรอให้น้องสุกนะคะ รอให้เขาสุกก่อนนะคะ เหลืองๆพอดีแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่เป็นพริกนะคะพริกแล้วก็รากผักชีที่เราโขลกไว้นะคะเป็นโขลกหยาบนะคะตำแบบหยาบๆนะคะ นี่จ้ะ ผัดให้มันมีกลิ่นหอมนะคะแล้วเราก็ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วใส่น้ำมะขามเปียกนะคะน้ำมะขามเปียกตัวนี้เราก็กะปริมาณเอานะคะว่าเราชอบเปรี้ยวแค่ไหน นะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากชอบ อันนี้เราจะทำเป็นสามรสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มเสร็จแล้วเติมน้ำมันหอยลงไปนะคะทุกส่วนผสมนะคะเราจะกะปริมาณเอานะคะว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะกะปริมาณตัวนี้ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปได้เลยจ้า ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ เป็นผงปรุงรสนะคะต่อไปเราก็จะใส่เป็นผงปรุงรสลงไปนะคะ นี่จ้ะผงปรุงรสนะคะ กะปริมาณเอานะคะพี่ๆชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้ตามใจได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะหรือจะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะแล้วแต่คุณชอบนะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยกะปริมาณเอานะคะของเราจะทำเป็นสามรสเปรี้ยวหวาน เค็มนะคะ ปลาราดพริกสามรสนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เคี่ยวไปแบบไฟอ่อนๆ เอ่อ ไฟใช้ไฟอ่อนก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ ในตรงส่วนนี้เนาะ แต่ส่วนมากก็จะใช้เป็นไฟอ่อนๆนะคะ นี่จ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ บี้บี้บี้ให้น้ำตาลปี๊บมันละลายนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำมันข้นเกินไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำใส่น้ำเปล่าเลยค่ะ น้ำเปล่าน้ำดื่มเรานี่แหละค่ะ ใส่น้ำเปล่าเติมลงไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะเยอะนะคะ เพราะเราเคี่ยวด้วยน้ำตาลปี๊บ ยังไงน้ำเขาก็จะเหนียวข้นอยู่แล้วนะคะ ในตรงส่วนนี้เราจะไม่ใช้แป้ง พวกแป้งมันแป้งอะไรนะคะ เราจะใช้เนี่ยแหละค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ เมื่อสักครู่ที่ได้บอกไปนะคะ มันจะเหนียวด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ เนี่ยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเมื่อสักครู่มันก็จะเยอะหน่อยใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆสักประมาณ เอ่อ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวน้ำเขาก็จะ เขาเรียกว่าน้ำ น้ำมันก็จะลดลงค่ะ น้ำมันก็จะงวดนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เตรียมปลาเลยค่ะ ปลาที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นะคะ สลิดน้ำมันแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็นำ เอ่อ น้ำพริกที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เอามาราดนะคะ เป็นปลาราดพริกหรือพริกราดปลานะ ปลาราดพริก เออ พริกราดปลาก็ได้ค่ะ พริกราดตัวปลานะคะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆ ทำเองกินเองอร่อยเองนักเลงพอนะคะ <laughs> นี่นะคะ ตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ โรยด้วยผักชีนิดนึงนะคะ เนี่ยนะคะ ทำเองกินเองแล้วก็อร่อยเองพร้อมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมช่องสาวหน้ามนคนมักกิน Channel ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับทุกการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ